สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับกับรายการ Cooking Star นะครับผมวันนี้พวกเราอยู่กันที่ Olive Oil Baking Studio นะครับผมกับผมเชฟแชมป์นะครับวันนี้นะครับเมนูที่ผมจะทำนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับข้างหน้าผมนี่ครับดูเลยนะครับเมนูในวันนี้ชื่อว่าน้ำพริกปลาปุ้มปุ้ยนะครับผม มาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมหอมแดงนะครับเป็นกลีบๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีกระเทียมนะครับ นี่กระเทียมเป็นเม็ดๆปอกเปลือกก่อนด้วยนะฮะแล้วก็จะมีพริกขี้หนูนะครับอ่าพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าแดง นะฮะ เครื่องปรุง สองอย่างเองครับผมง่ายๆนะครับอย่างแรกคือมะนาวนะครับหั่นซีกไว้บีบ นะครับมะนาวไทยนะครับน้ำปลานะฮะ มาถึงวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับก็คือปุ้มปุ้ยปลาแมคเคอเรลทอดราดพริกนะครับวันนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับนี่ถ้วยน้ำพริกของเรานะครับวันนี้นะครับ Star Product นะครับ ตัวนี้นะครับมีฝาด้วยนะครับตัวนี้รหัส สามสี่ศูนย์หก พี นะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผม เริ่มจากการที่เรา ตั้งกระทะนะครับบนเตา ใช้ไฟร้อนค่อนข้างร้อนนะครับเพราะว่าเรากำลังจะ คั่ว หลังจากที่กระทะของเรานะครับร้อนได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปนะครับ หอมแดง นะครับ แล้วก็กระเทียมที่ปอกเปลือกแล้วนะครับ รวมไปถึงพริกขี้หนู โอเคครับผมหลังจากที่เรา ใช้เวลาในการ คั่วเขานะครับมาได้สักระยะเนี่ย ดูจากสีสันแล้วก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะลงไปอยู่ในครกแล้ว ทุกอย่างเลยครับรวมกันเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจกันครับ นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ลงมาอยู่ในครกกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ การนำพริกนำกระเทียมนะครับแล้วก็หอมมาคั่วนะครับก็เพื่อที่จะให้ มีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็พอหลังจากที่เขาสุกเนี่ยมันก็จะแหลกง่ายขึ้นด้วยนะครับ ความละเอียดนะครับอยู่ของการตำเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบของคุณผู้ชมนะครับอย่างนี้ผมก็โอเคแล้ว อย่างนี้นะครับ จะยังเห็นชิ้นเนื้ออยู่ชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำนี่ครับปุ้มปุ้ยปลาแมคเคอเรลทอดราดพริกนะครับกระป๋องนี้ นะครับลงมาใส่ลงไปเลย นะครับ นี่นะครับ อชอบทานปลาก็ใส่ปลาเยอะนะครับ โอเคนะครับก็ ตำต่อไปเรื่อยๆจนเขาเข้ากันนะครับ โอเค ก็น่าจะปรุงรสนิดนึง นะครับด้วย มะนาว บีบกันให้เห็นสดๆเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย หลังจากนั้นครับก็แค่ทำให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ครับ เห็นไหมครับ สีสันน่ารับประทานครับแล้วก็นำมาใส่ ภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ Star Product ยกขึ้นมาให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆนะครับ น่าทานมากเลยครับจะน่าทานกว่านี้ครับเราจะต้อง ทานคู่กับผักสดได้เลยนะครับใครชอบผักสดชนิดไหนหรือจะเป็นผักต้มก็ได้นะครับ อ่ามีพริกนิดนึง นี่นะครับ มีกระเทียมเม็ดเล็กๆหน่อย เรียบร้อยแล้วครับ เมนู น้ำพริกปลาปุ้มปุ้ยเมนูนี้นะครับผมสำหรับทริคเด็ดติดดาวในวันนี้นะครับก็ที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าการที่เรานำส่วนประกอบนะครับมา มาคั่วไฟหรือย่างไฟเนี่ยก็เพื่อให้ได้กลิ่นหอมมากขึ้นนะครับแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะอ่อนตัวลงทำให้เราทำน้ำพริกออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณเลยนะครับ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะครับตัวนี้วันนี้ที่ผมใช้นะครับปุ้มปุ้ยปลาแมคเคอเรลทอดราดพริกนะครับผมและก็ยังมีในส่วนของ Star Product นะครับผม รหัส สามสี่ศูนย์หก พี นะครับผม ตัวนี้พร้อมฝาปิดนะครับแนะนำได้เลยนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับถ้าหากเราไม่แต่งหน้าตาแบบนี้นะครับสามารถปิดฝาพกน้ำพริกถ้วยนี้ของเราไปที่ไหนก็ได้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมคงต้องพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ